สวัสดีครับ ArtofFX episode 9 แล้วครับ คราวนี้มีน้องคนหนึ่งเขาอยากให้อธิบายเกี่ยวกับการ Control RBD นะครับ ผมก็เลยทำเป็นสอนขึ้นมา โดยที่ ควบคุม RBD โดยใช้ Velocity นะครับ ที่แยกออกไปแล้วเราใช้ Pack Primitive นะครับ โดยที่เราจะใส่ Velocity ลงไปที่ Pack เลย แล้วก็มีสอนเรื่องการ Export ตัว RBD นะครับสำหรับเพื่อที่จะไป render ต่อในโปรแกรม อย่าง maya นะครับ ด้วยการ Export แบบ alembic นะครับ อันนี้เนี่ย ก็ถ้าเกิดว่า ดูแล้วชอบใจนะครับ ช่วยกดไลค์แชร์ Subscribe คลิปของผมหน่อยนะครับ เพื่อให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ รับชมคลิปได้เลยครับ อันนี้เนี่ยผมจะเริ่มจากการสร้าง Geometry ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยที่ Geometry ก็จะสร้างเป็น เปล่าๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตั้งชื่อว่า RBD Sim นะครับ แล้วก็ ผม สร้างบล็อกขึ้นมานะครับ ตัวบล็อกนี้ก็ ตั้งให้ไซส์ใหญ่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมปรับเป็น Polygon Mesh เพิ่ม Division ของแกน X นะครับ แล้วก็ Division ของแกน Z นะครับ แบบนี้ ได้เป็นพื้นแบบนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ต่อ RBD Material Fracture นะครับ พอเรากด Visible ตัว RBD Material Fracture นะครับ ต่อ Explode View หลัง Material Fracture นะครับ เพื่อที่จะ เช็คดูว่า Shape ของเราโอเคไหม อันนี้ให้ต่อ Paint นะครับ Paint Color ผมจะ Paint ลงไปที่ตัว Polygon ก่อนนะครับ ผม Paint สีดำลงไปก่อนรอบหนึ่ง แล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เพื่อที่จะ Paint ลงไปนะครับ ด้วยตัว brush แบบนี้นะครับ ผมก็จะ Paint ลงไปที่ Geo แบบนี้นะครับ ให้ได้เป็นเชฟของรอยแตกประมาณนี้นะครับ ผม paint ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ จะ paint ให้ต่างกันหน่อยนะครับ เสร็จแล้วผมก็ จะใส่เข้าไปในช่องสุดท้ายนะครับ ที่เป็น extra point นะครับ extra Voronoi point แบบนี้นะครับ RBD Material Fracture สามารถโหลดตัว point เข้ามาได้นะครับ ไปที่อันที่2นะครับ เสร็จแล้วผมเลือก input point แบบนี้นะครับ input point ตัวนี้ อาจจะใช้เวลาคำนวณนิดนึง นี้ยังไม่ได้ใส่เป็น point นะครับ เรา scatter ก่อนนะครับ scatter หลังจาก paint นะครับ เสร็จแล้วผมจะเลือก density attribute เป็น CD แบบนี้นะครับ อาจจะลดจำนวน point นิดนึงเพื่อให้ generate เร็วขึ้นนะครับ เป็นสัก 500 เสร็จแล้วผมก็มาที่ RBD Material Fracture เหมือนเดิม เห็นไหมครับว่าคราวนี้ผมสามารถหั่นเป็น shape แบบที่ paint ได้ละ ผมก็ได้ shape แบบที่ผมต้องการละ คราวนี้ ผมจะสร้าง null ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อเป็น pre RBD แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเลือกเป็น RBD Fracture แบบนี้นะครับ จาก Shelf ไปที่ Rigid Body แล้วก็เลือก RBD Pack Object นะครับ ก็จะสร้างมาเป็น DOP แบบนี้นะครับ จะมีตัว Setup Pack Primitive นะครับ แล้วก็มี DOP นี้เนี่ยผมอยากจะทำ null หลังจากตัว Pack พิมพ์นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการที่เราจะ Setup ใน DOP นะครับ อันนี้ถ้าเรา play ดูใน DOP เนี่ยเราจะเห็นว่ามันตกลงไปเลย อันนี้ผมจะ modify นิดนึงนะครับ ไปที่ pack พิมพ์ก่อนนะครับ ผมจะเอาที่ต่อมาอยู่ข้างหลังนะครับ แบบนี้ PRBD จะอยู่ก่อนที่จะเป็น DOP import นะครับ แล้วผมแยก DOP import มาเลย ผมได้ PRBD แบบนี้นะครับ แล้ว DOP import แบบนี้ สังเกตว่าคราวนี้ DOP import จะหายไปเพราะว่ามันไม่ได้อ่านที่ตัวนี้นะครับ ตัวที่ดึงเข้ามาใน DOP เป็นอีกตัวหนึ่ง ผมจะเปลี่ยน path มันนิดหน่อยนะครับเพื่อผมไปที่ RBD pack นะครับ ตรง RBD sim นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น pre RBD นะครับ เปลี่ยนชื่อ path นะครับ ตรง op input path เป็น PRBD นะครับ เสร็จแล้ว ผมก็จะต่อ transform เข้าไปนะครับ ผมจะทำให้พื้นมันอยู่สูงขึ้นจากกริดนิดนึงนะครับ โดยที่จะตั้งเป็นจุด05 แบบนี้นะครับ พื้นก็จะอยู่สูงขึ้นมาระดับที่เป็นระนาบกริดแล้วพิมพ์นะครับ P โอเค อันนี้ผมมาเช็คดาว import มาแล้วนะครับ เรียบร้อย ผมจะสร้าง ground plane ขึ้นมานะครับ ให้ ground plane ทำงานกับใน DOP นะครับ อันนี้ลอง play ดูเราจะเห็นว่า collision กับ ground plane แล้ว อันนี้ผมจะต่อ ผมจะทำ UV ก่อนนะครับ ที่ตัวโมเดลหลักของเรานะครับ สร้าง UV project ขึ้นมานะครับ ให้ Object ของเรามี UV ก่อน อันนี้ผมเลือกเป็น Orthographic นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์แบบจากแกน Y ถ้าเราอยากรู้ว่าของเราโมเดลเรียบร้อยไหม เราก็ใช้ UV Quick Shade นะครับ ในการเช็ค การทำ RBD ควรจะเช็คบ่อยๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งถ้าเรา setting ไม่ดี UV อาจจะไม่ติดไปจนถึง step สุดท้ายได้นะครับ อันนี้ผมเช็คตอนที่ fracture เสร็จแล้ว อันนี้ตอนที่ pack พิมพ์เนี่ย เห็นไหมครับว่า UV ไม่ได้ติดมาด้วยตอนที่อยู่ใน pack พิมพ์ แต่ว่าก่อนที่เราจะทำ pack พิมพ์เรายังมี UV อยู่นะครับ อันนี้พอ pack พิมพ์ UV ของเราหายไป เพราะว่าเราไม่ได้ transfer attribute เข้าไปด้วยนะครับ เราต้อง transfer attribute ตรง pack พิมพ์ด้วย ผมก็จะ transfer ทุกอย่างลงไปเลย star ก็ transfer ทุกอย่างลงไปนะครับ อันนี้ UV ผมติดไปในตัว pack ละ พร้อมที่จะไปซิมละ นี่ก็ผมจะเช็ค ต่อไปหลังจาก pack พิมพ์นะครับ ผมใส่ add sub เข้าไปนะครับ ใส่ add sub แล้วก็เลือก delete geometry but keep point นะครับ pack พิมพ์เนี่ยเขาจะมอง geo เป็น point นะครับ 1 object ก็เป็น 1 point เห็นไหมครับว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ก็จะมี point อยู่ตรงกลาง object 1 ชิ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งการมองแบบนี้มันจะไม่ได้มองเป็น surface แบบที่เป็น polygon แบบปกตินะครับ ซึ่งมันจะเบากว่า แล้วก็ทำงานได้ง่ายกว่าด้วยนะครับ คราวนี้ผมก็จะใส่สร้างกรุ๊ปขึ้นมาอันนึงนะครับ ผมสร้างกรุ๊ปขึ้นมาเลือกเป็นแบบ point นะครับ pack พิมพ์เพราะตอนนี้เราทำงานที่ point อยู่เราก็ควรจะเป็น point นะครับ ตั้งชื่อหน่อยว่า to well นะครับ ผมกรุ๊ปแบบ sphere นะครับ สร้าง sphere ในกรุ๊ปนิดหนึ่งนะ เห็นไหมครับว่าพอผมกดเช็คดูเนี่ย อันที่อยู่ใน sphere ก็จะถูกกรุ๊ปเข้าไปนะครับ เป็น two well แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะสร้าง point velocity ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ สร้าง point velocity ผม add velocity เข้าไปนะครับ แบบนี้แกน y เป็น 5 นะครับ add curve noise เข้าไปหน่อยนะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ velocity มาแล้ว แต่คราวนี้เนี่ยมันมาทุกเม็ดเลย ผมต้องการแค่ในกลุ่ม ผมใส่ to vel ไปเห็นไหมครับว่าที่อยู่นอกกลุ่มก็ไม่ได้ถูกสร้าง velocity เข้าไปนะครับ แบบนี้ อันนี้ผมก็จะใส่ attribute copy นะครับ ผมก็จะ copy v เข้าไปที่ตัว pack prim นะครับ อันนี้ คือตอนนี้ v อยู่ใน pack แล้ว แต่ว่าเราจะมองไม่เห็นมัน แล้วมันก็ยังไม่ทำงานอยู่นะครับ แต่จริงมันถูกใส่เข้าไปแล้ว ตอนที่เรา copy นะครับ ตอนนี้ผมปรับสีของตัว ground plane นิดนึง ง่ายๆต่อการ visual มันนะครับ นี่ลอง play ดูยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิม เป็นเพราะว่าใน pack prim นะครับ เราจำเป็นต้องไปเลือก inherit velocity from point velocity ด้วย เห็นไหมครับว่าทำได้แล้วตัว RBD ก็จะถูกทำงานด้วย velocity ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งวิธีนี้นี่ผมค่อนข้างชอบกับการทำ RBD ด้วยวิธีนี้นะครับ มัน control ได้ง่ายกว่านะครับ และเราสามารถดีไซน์ลักษณะการระเบิดด้วย velocity ของเราได้เลยนะครับ ต่างกับการที่เราสร้างด้วย collision object นะครับ ว่าจะ control ได้ค่อนข้าง ผมว่ามันค่อนข้างจะตรงกับที่เราคิดมากกว่านะครับ คราวนี้ผมจะต่อไฟล์ cache เข้าไปนะครับ หลัง drop เพราะว่าเราจะ cache ตัว RBD sim นะครับ แบบนี้ ตั้งชื่อ $os เป็นโฟลเดอร์หน่อยแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะ cache ทั้งหมดลงไปก่อนนะครับ cache โอเคนะครับ อันนี้ผมเช็คดู โอเค ผมได้ cache ของ RBD เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างโอเคนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใส่ นูเข้าไปนะครับ เป็น out RBD แบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ out ออกไปนะครับ แล้วผมก็จะต่อ unpack นะครับ คือ pack primitive เนี่ย ก่อนที่เราจะเอาไปทำงานสเต็ปต่อไปเนี่ย เราต้อง unpack มันก่อนด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้กลับมาเป็น poly mesh เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ คราวนี้พอ unpack มาเนี่ย สังเกตว่าพอผมเปิด trail velocity ไม่ได้มาด้วยเห็นไหมครับ ผมเปิด พอ unpack แล้วนะครับ ให้เรา transfer attribute V ลงมาด้วยนะครับ แล้วก็ transfer UV ด้วยนะครับ transfer normal ด้วย อันนี้เนี่ย ถ้าเราเช็คดูตัวนี้ จะเห็นเป็นสีดำๆนี้นะครับ เพราะว่า normal ถูก transfer ลงมาแล้วด้วยนะครับ อันนี้ผมจะลองเช็ค attribute ก่อนว่าทุกอย่างมาเรียบร้อยไหม normal เนี่ยเอาออกไปก่อนก็ได้ครับ เป็น V กับ UV ก่อน แล้วผมใส่ normal ขึ้นมาใหม่เอง แบบนี้นะครับ อันนี้ลองเช็ค UV quick shade สังเกตว่า UV มันจะหน้าตาแปลกๆ ไม่เหมือนกับที่เราทำก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าจะมีปัญหาแล้วตอนที่ transfer หลังจาก unpack นะครับ แต่ว่า V เนี่ยมาเพราะว่าเราเห็น trail นะครับ นี่เวลา unpack เนี่ย ถ้าเราเจอปัญหากรณีแบบนี้เนี่ย ก็มีวิธีแก้ไขด้วยกัน สมมติผมจะเก็บค่าของ unpack ที่เป็นแค่ V เท่านั้นนะครับ ผมจะเอา V ของ unpack เก็บเอาไว้ เสร็จแล้วผมจะต่ออีกตัวหนึ่งก็คือ convert ผมจะต่อ convert ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอา UV ของ convert นะครับ อันนี้ถ้าเราเช็ค UV quick shade เนี่ย เห็นไหมครับว่าพอเรา convert เราจะได้ UV ที่ถูกต้อง แต่ว่า trail ไม่มาด้วย V ไม่ได้ติดมาด้วยนะครับ ผมก็จะใช้วิธี attribute copy นะครับ copy UV ของตัวที่มาจาก convert นะครับ อันนี้เราก็จะได้ทั้งสองอย่างที่ถูกต้องนะครับ เป็น UV ที่ถูกต้องกับ V ที่ถูกต้องด้วยนะครับของ unpack จริงๆเรา V เนี่ยเราสามารถใช้วิธีคำนวณ trail แบบ velocity ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมว่าถ้าเราอยากได้แบบจากซิมจริงๆเนี่ยถ้าเราใช้วิธี unpack นะครับ เราจะได้ V จาก doc ของเราจริงๆเลย อันนี้ผมก็จะต่อ lob alembic output นะครับ ตั้งชื่อหน่อยว่าเป็น rbd out v01 แบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะตั้งชื่อไฟล์แบบนี้นะครับ เป็น $os แบบนี้นะครับ สร้างเป็นแบบ sequence นะครับ alembic ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ Alembic เนี่ย จริงๆแล้วเวลาเรา cache ออกไปเนี่ย ตอนนี้ motion blur ยังไม่ได้ติดไปด้วย การที่เราจะไปเปิด motion blur render ด้วยซอฟต์แวร์ตัวอื่นเนี่ย จะต้องใช้อีกค่าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆไว้นะครับ คราวนี้ผมจะลองเปิด Alembic ตัวที่เรา CAD ไปก่อนด้วยการ copy path นะครับ เสร็จแล้วมาเช็คดูใช้ Alembic read แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ geo มาเรียบร้อย ถ้าตอนนี้เราจะเช็คดูหน่อย โอเคครับ UV มานะครับ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆตอนนี้เนี่ย V ไม่ได้มาด้วยใน Alembic นะครับ หลังจากนั้นให้ใส่ point warp เข้าไปนะครับ แล้วก็ผมจะเอา V นะครับ normalize ก่อนนะครับ แล้วก็ by V ออกไปนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ vmap แต่ว่าเราจะเปลี่ยน type นะครับ เป็น color นะครับ เพราะว่าเพื่อให้ Alembic ที่อยู่ใน Maya เนี่ยสามารถอ่านค่า velocity ได้ มันจะต้องเป็น color เท่านั้นนะครับ อันนี้เนี่ยผมได้ vmap แล้วที่เป็น float แล้วก็เป็น color ด้วยนะครับ แล้วผมก็จะตั้งชื่อว่า remap v แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะ write Alembic อีกทีหนึ่งคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราส่ง Alembic ตัวนี้ไปให้ Lighting ที่เป็น Maya นะครับ เขาเปิดตัวไฟล์นี้เขาก็จะสามารถเอาค่า vmap เนี้ยมา render motion blur ได้นะครับ อันนี้ผมจะลองเช็คดูนะครับ ด้วยการใส่ convert ผมใส่ convert ปุ๊บ ผมก็จะเช็คดูโอเคนะครับ vmap มาแล้ว ทุกอย่างมาแล้วนะครับ โอเคก็เป็นเทคนิคในการทำ RBD นะครับ ไปจนถึง Export Alembic สำหรับที่จะเพื่อให้โปรแกรมอื่นหรือซอฟต์แวร์ตัวอื่นนะครับ สามารถเอาไปใช้ render ได้ ขอบคุณมากครับ